สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ วันนี้พามาดูดอกคุณนายตื่นสายที่บ้านเราค่ะ นี่สีสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ วันนี้ลูกค้าสั่งให้แยกสีค่ะ มัดละ 10 กิ่งนะคะ สีละ 10 กิ่ง ทั้งหมดตรงนี้ก็ 70 สีค่ะ 70 สีก็ 700 กิ่งนะคะ ราคา 1,600 บาทรวมค่าส่งค่ะ ส่งได้ทั่วไทยเลยค่ะ อันนี้แบบนี้ที่ทำสวยๆอยู่อย่างนี้ก็คือลูกค้านัดมารับกันนะคะ รับมือกับมือก็จะได้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ รับแล้วก็สามารถนำไปปลูกต่อได้เลยนะคะ ก็จะบานมาเป็นดอกคุณนายตื่นสายสีสวยๆ สีสวยสดๆแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ สวยมากๆเลยนะคะ มีทั้งแบบทูโทนแล้วก็สีพื้นเนาะ สีพื้นก็สวยค่ะ สีสดๆสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ กิ่งพันธุ์ดอกคุณนายตื่นสายที่บ้านเรานะคะ ตอนนี้ตัดได้ 70 สีค่ะ 70 สีถ้าสมมุติว่ารับแบบรวมสี รวมสีก็คือคละสีกันไปแบบนี้นะคะ เราตัดให้สีละ 3 กิ่งนะคะ 70 สีก็ 200 กิ่งนะคะ ราคา 530 บาทรวมค่าส่งค่ะ ถ้าให้แยกสีก็ 70 สีก็ 700 กิ่งนะคะ 700 กิ่ง 1,600 บาทรวมค่าส่งค่ะ สีสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ถ้าพื้นที่น้อยชุดเล็กก็สั่งกันเข้ามาได้นะคะ 60 กิ่ง 190 บาทรวมส่งก็จะได้ทั้งหมด 20 สีนะคะ 60 กิ่ง 190 บาทรวมค่าส่งได้ 20 สีนะคะ 30 กิ่ง 90 เอ้ยไม่ใช่ขอโทษ 30 สี 90 กิ่ง 250 บาทรวมค่าส่งนะคะ แล้วแต่ชุดแล้วแต่ที่ต้องการเลยนะคะ สนใจสั่งซื้อโทรมาที่เบอร์โทรศัพท์ 081-400-7137 นะคะ ฝากติดตาม Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยด้วยนะคะ วันนี้ยุ่งลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายนะคะ